สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานกดเยอะๆนะคะ อย่างที่บอกมันค่อนข้างจะเฝือกับดราม่าเพราะว่าเงียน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 กันอยู่ตลอดเวลานะคะดังแต่ท่อล้อไม่หมุนกันหลายช่องทีเดียวเชียว เราก็มาจับเอาเรื่องคดีค่ะไม่ว่าจะเป็นคดีหลักหรือคดีรองลองคุยกันค่ะไปฟังเรื่องนี้น่าสนใจ
นะเอาแค่นี้พอไหม เอาแค่นี้พอไหมหรือฟังอีกรอบหนึ่ง นะครับไม่เกินสิบห้าเดือนหน้านะครับสิครับนะอ่ะฟังอีกรอบนึงฟังอีกรอบนึง เสียงใครไม่รู้สิครับนะ
น่าจะออกได้ไม่ไม่เกินสิบห้าเดือนหน้าพี่แต่ของผมน่าน่าจะว่างช่วง
เฮ้ย อีป้าบูรันตายกู ไม่ได้กินหรอกป้านะครับนะเพราะฉะนั้นสิครับ อ่าเดี๋ยวฟังมาทุกคนตอนสิครับนะ
เดี๋ยวรอรอรอหนังสือออกมาประมาณเขาบอกว่า ช้าสุดแต่ไม่เกินสิบห้าแต่ถ้าเกิดมันออกออกออกมาก่อนเดี๋ยวผมแจ้งแจ้งไปพี่
ครับไงแจ้งผมเลยนะพี่เนาะ
ได้ครับผม
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะออกไม่ไม่ไม่เกินประมาณสิบห้าครับ
แล้วหนังสือออกหนังสือออกมาแล้วเราเรา
พอ
ไอ้สี่ครับนะฟัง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 
ก็มาต่อพี่ ขั้นตอนต่อไป
พวกผมก็
เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ นะต้องผมต้องอัปเดต นะครับผมต้องอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้เข้าใจกันนะครับ นะครับ นะต้องอัปเดตให้ทุกคนเข้าใจกันเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าบางคนน่ะหาว่าผมแบบพูด พูดทำคอนเทนต์บ้างพูดอะไรบ้างนะครับ หาผมทำคอนเทนต์บ้างเพราะฉะนั้นช่องผมนะเป็นช่องที่อ่ะก็ต้องยอมรับนะครับอันไหนจริงก็คือต้องจริง นะครับ เพราะฉะนั้นช่องผมจะเป็นช่องที่ ต้องยืนยันนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ นะครับไม่ใช่นิทานนะครับ ไม่ใช่อะไรคือเราอัปเดตให้กับ เอฟ ซี พวกเราได้สบายใจนะครับ
ค่ะช่วงนี้เราจะเห็นว่ามีดราม่าช่องนั้นปรามช่องนี้ช่องนั้นขู่ช่องนี้ช่องนั้นเล่นช่องนี้นะคะ แล้วตัวตึงที่ดิฉัน พยายามชี้ให้เห็นก็คือช่อง หนึ่งศูนย์หนึ่งซึ่งข้อมูลหลายอย่างน่าสนใจเกือบจะน่าสนใจมากถ้าไม่ คือไม่แวะออกมาเล่นดิฉันในเรื่องว่า ถามตัวเองก่อนคือดูตัวเองก่อนวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองก่อนเธอว่าจะอาบน้ำเมื่อไหร่อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะอยากจะบอกอันนี้ฝากบอกไปในนี้ละกันบุมน้อยว่า คือสิ่งที่คุณพูดในหลายๆอย่างมันน่าสนใจมันมีความดูมีความน่าเชื่อถือแต่พอคุณมานั่งเล่นงานฉันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอาบน้ำเมื่อไหร่อ่ะอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะคะคุณเสียความน่าเชื่อถือทันทีค่ะ คุณกำลังมีความน่าเชื่อถือในหลายๆเรื่องที่คุณจะเปิด ไม่ว่าคุณขู่มุนีไว้ว่าคุณมีหลักฐานมีคน อะไรหลายๆอย่างพร้อมที่จะไปเล่นงานมุนีเรื่อง เอ่อฉ้อโกงประชาชนนะคะที่ดิฉันบอกไอ้พวก ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนมันแง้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 นกันมันมีอย่างเงี้ยคุณฟาดคนนั้นฟาดคนนี้ฟาดคนนี้คือฟาดวนมา แล้วก็อย่างที่ฉันบอกว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งต้องถึงแล้วก็ถึงจะเป็นลักษณะคือขอเอาสักนิดนึงเหมือนกับว่าถ้าไม่ด่ายานสักหน่อยเดี๋ยวจะดูว่าเออไปด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ แต่จริงๆนะคะถ้าคุณตำหนิฉันตรงๆว่าอ้าวแล้วเรื่องป้ายานที่ป้ายานพูดป้ายานมีอะไรกันไอ้อย่างนี้ดูดีกว่าค่ะที่จะมานั่งบอกว่าจะอาบน้ำเมื่อไหร่อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะฉัน ฉันจะอาบน้ำเมื่อไหร่หรือจะไม่อาบน้ำจะฟันเหลืองหรือจะผมยุ่งหัวยุ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ฉันพูดที่ฉันวิพากษ์วิจารณ์ คุณบอกขอเถอะอย่าไปอย่าคืออย่าอย่าจับมาวิพากษ์วิจารณ์ในเมื่อคุณยังมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ใครที่บางทีเขาไม่ได้พูดถึงคุณด้วยซ้ำคุณก็หยิบเขามาคุณกับอีเถิกโอเคคุณมีคอนฟ lict กันอยู่แต่อย่างไอ้ไหลอย่างเงี้ยมันพูดถึงคุณไหมคุณก็ยังไปไปพูดพาดพิงเขา หรืออย่างจันสีที่จันสีเอ่อออกมาพูดถึงเรื่องนักข่าวเขาก็ไม่ไม่น่าจะพูดถึงคุณคุณคุณก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์กันได้จะมาห้ามคนนั้นคนนี้ไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์เป็นไปไม่ได้นะบูมน้อยตรงนี้บูมน้อยต้องทำความเข้าใจ จะมาบอกว่าอย่ามาวิพากษ์วิจารณ์คุณเอาสิทธิ์ตรงไหนไปห้ามใครในเมื่อตัวคุณเองคุณยังห้ามตัวคุณเองไม่ได้เลยจริงไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในขอบเขต ของกฎหมายจริงไหมบูมน้อย เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นงานฉันเล่นงานกันในสิ่งที่น่าเชื่อถือไม่ใช่มานั่ง ด่าฟรีๆแบบนี้ มัน ฉันเดือดร้อนไหมเขาด่าฉันเรื่องไม่อาบน้ำเรื่องฟันเหลืองเรื่องสกปรกเรื่องโสโครกฉันไม่เดือดร้อนแล้วค่ะคนด่ามาเยอะแยะแล้ว ถ้าเดือดร้อนคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้ได้นะส่วนหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่คุณ เอาแต่ด่า หรือเอาแต่เสียดสีในเรื่องไม่เป็นเรื่อง มันทำให้สิ่งที่คุณพูดที่เป็นความจริงความน่าเชื่อถือมันน้อยลง เพราะฉะนั้นคุณกำลังมีความน่าเชื่อถือในสิ่งที่คุณพูดว่าคุณมีหลักฐานนั่นมีหลักฐานนี่ เรื่องคดีกับอีเถิกคุณอธิบายอะไรหลายๆอย่างได้ดีแต่พอคุณเฉออกนอกทางแบบนี้ คนเสียไม่ใช่ฉันแต่เป็นคุณเองนะ อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องนี้อย่างที่ฉันบอกมันแง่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 นดังแต่ท่อล้อไม่หมุนกันก็พยายามจะไปหาอะไรใครที่พูดถึงเรื่องคดีพอดีไอ้ขาหมูเนี่ยก็มาพูดถึงเรื่องคดีเอ่อเกี่ยวกับการรุกป่าทั้งหลายพูดถึงเอ่อตัว ที่ แปลงที่สองนะคะ พอเราพูดแปลงที่สองเราจะรู้ว่าเป็นแปลงที่ช่างไปตรวจที่ช่างหวาช่างหวาโดนเรียกไปนะคะ แล้วก็พยายามบอกกันว่าจะมีการปักป้ายแปลงที่สองแต่จริงๆหัวหน้าพยัคฆ์ภัยได้พูดว่าการมาตรวจลงเป็นเนี่ยจุดประสงค์ก็คือต้องต้องการจะเรียกถามตรงนี้ว่าเอ๊ะเหตุไหนทำไมถึงแถบนี้ถึงไม่ได้คทช.เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมไปถึงตกสำรวจนั่นนะคะ แล้วก็เรื่องมันก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วนะไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะ ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีการแจ้งคงแจ้งความอะไรยังไงผิดกับสวนหวายที่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลงตรวจกันสามรอบรอบที่สามก็มีการ แจ้งความ ร้องทุกข์กล่าวโทษกันทันทีนะคะ แต่นี้ยังยังเงียบอยู่อีกฝ่ายที่โดน ร้องเรียนแล้วต้องเข้าไปยืนชี้หลักอะไรเนี่ย ก็ยังไม่มีข่าวข่าวอะไร แล้วที่สำคัญก็คือว่าเรื่องนี้ใหม่ชาละวันเป็นคนประกาศว่าเขาเป็นคนร้องเรียน เวลามีหนังสือตอบจากทางการจะส่งไปที่ใหม่ชาละวัน มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้ขาหมูทำไมไอ้ขาหมูไปใช้อภิสิทธิ์อะไรกันหรือถึงโทรไปถามแล้วก็อัดเสียงเจ้าหน้าที่เอาไว้เป็นเสียงเจ้าหน้าที่คนเดิมนะคะ ที่เอามาเปิดข่าวก่อน ที่พูดถึงว่าเดี๋ยวประมาณเดือนมิถุนายนนะครับเอออะไรอย่างงู้นอย่างนี้จะว่างตอนนี้มีต้องลงอันนี้อันนี้เอาอันเดิมมาเปิดแพรมๆอีกแล้วนะคะ จากมิถุนามันฟิกขึ้นว่าวันที่สิบห้าแต่สิบห้าไหนอ่ะ สิบห้าไหนคะ คลิปนี้เขาคุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ สิบห้า สิบห้าเดือนอะไร มีไหมเดี๋ยวดิฉันขอฟังอีกรอบ
จะออกได้ไม่ไม่เกินสิบห้าเดือนหน้าพี่แต่ของผมน่าน่าจะว่างช่วง
<laughs> เฮ้ย อีป้าบูรันตายกู ไม่ได้กินหรอกป้านะครับนะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ
ค่ะเสียงผู้ชาย ที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะออกได้ไม่เกินสิบห้าเดือนหน้านี่แหละครับ แต่ในส่วนของผมแล้วก็ตัดไป คนบางคนเนี่ยนะคะ แม้จะตัดช่วงสั้นๆแต่ถ้าเป็นคนจริงใจ ช่วงสั้นๆที่ตัดมามันจะต้องเคลียร์ แล้วในการพูดอธิบายความมันจะต้องเคลียร์ แต่เมื่อไหร่ที่คนที่เป็นมิจฉาชีพคนที่โกงแชร์ทองปลอมไปหลอกถ่ายรูปกับเขาเป็นแฟนคลับไปขอถ่ายรูปเสร็จแล้วเอามาอวดว่านี่ไปร่วมโปรเจกต์ด้วยกันกับคนดังอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้คือพวกความคิดของมิจฉาชีพมิจฉาชีพจะมีวิธีทางวิธีการหลอกคน พอตัดอะไรมาเป็นช่วงๆแล้วก็มาทำให้คนเข้าใจ น่าจะออกได้ไม่เกินสิบห้าเดือนหน้า เดือนที่เขาคุยกันมันคืออะไรสิบห้าเดือนหน้านี่หมายถึง สิบห้ามิถุนาแน่ใจเหรอ ถ้าในคลิประบุว่าไม่เกินสิบห้ามิถุนาก็ต้องไปถามอีกว่ามิถุนาไหนคุณคุณคุยกันปีที่แล้ว หรือว่าคุยกันตอนนี้ คุณคุยกันตอนไหน จริงไหมคะ การตัดมาเป็นช่วงๆก็คือเป็นการสับขาหลอกให้คนเข้าใจว่าแปลงสองของช่างวาเนี่ย วันที่สิบห้ามิถุนาคือเดือนหน้า น่าจะมีคำสั่งอะไรออกมาเขาใช้คำว่าน่าจะด้วยนะคะ น่าจะมีคำสั่งอะไรออกมาอะไรยังไงซึ่งใหม่ชลวันเนี่ยได้รับเอกสารแล้วแต่ก็ไม่ยอมเปิดยังไม่ได้เปิดว่าข้างในมีอะไรเดี๋ยวดิฉันเช็คเปิดหรือยัง ค่ะไปเช็คดูทั้งสองช่องของใหม่ชลวันแล้วเนี่ยนะคะก็จะเห็นอยู่แค่โพสต์เดิมเมื่อประมาณสักน่าจะ สี่ห้า วันก่อนที่มีการโพสต์เอ่อ หน้าซอง อี เอ็ม เอส เนี่ยนะคะแต่ได้รับเมื่อไหร่อะไรยังไงอันนี้ไม่เห็นนะคะ แล้วก็ส่งไปถึงใครอันนี้ไม่เห็นเห็นแค่ว่ามันมาจากกรมทรัพย์ มาจากป่าไม้ว่างั้นเถอะเห็นแค่นี้นะ แล้วก็มีเลข เอ่อเหมือนกับ รหัสเอกสารที่ลง อย่างนี้มาแต่ส่งถึงใครส่งถึงเมื่อไหร่อันนี้ไม่เห็นและบอกแค่ว่าเร็วๆนี้จะมีข่าวใหญ่ทุกคนก็ฮือฮากันว่าแปลงสองแปลงสองนะคะซึ่ง สำหรับ คนที่ต้องบอกว่าเห็นกันมานานในลักษณะที่เปิดอะไรแล้วมันคลุมเครือคลุมเครืออะไรแบบนี้ มันก็คือยังไม่มีความชัดเจนแต่ปล่อยให้คนเห็นแล้วก็สร้างความคิดคิดกันเอาเอง ไม่ได้มีการเคลียร์อะไรก็จะเหมือนกับไอ้ขาหมู ไม่ต่างกันวิธีการไม่ต่างกันเห็นไหมคะ คือมีเสียงคนพูดแล้วจริงๆไอ้คนพูดนั่นน่ะเป็นใครเราก็ไม่รู้เป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มีการเตรียมกันหรือเปล่าอันนั้นเราก็ไม่รู้ จะลงนั่นจะลงนี่จะลงอย่างนู้นอย่างนี้แต่กึกกึกกักกักสิบห้าเดือนหน้าแล้วคุณคุยกันเดือนไหนสิบห้าเดือนหน้าคือเดือนอะไร แต่บอกว่าอุ้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแปลงสองเดี๋ยวมีนั่นมีนี่ ถ้าสิบห้าเดือนหน้าไม่มีอะไรเขาก็จะบอกว่าเขาพูดว่าน่าจะไง ใช่ไหม ถ้าที่ฟังก็คือน่าจะอาจจะมีการ ไปแจ้งความหรืออะไรนั่นแปลว่าแปลงสองยังไม่มีการแจ้งความอะไรเลยยังไม่ได้มีมติออกมาว่า จะทำยังไงต่อไปผิดไหมไม่ผิดหรืออะไรยังไงไม่รู้ทุกอย่างมันกำกวมหมด แต่ไอ้นี่เอาออกมาหลายครั้งแล้วแปลงสองมึงโดนแน่เดี๋ยวกูจัดแปลงสองแล้วก็เอาเสียงใครก็ไม่รู้ มาหลอกให้คนเชื่อ ดิฉันอยากจะบอกว่าใครก่อนที่จะเชื่อการกระทำของไอ้ขาหมูเนี่ยนะคะ ให้ลองนึกถึงเรื่องที่ตัวใหม่ชาละวันเองยังต้องเอาออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้มั่ว แต่ไอ้ขาหมูน่ะไปยืนยันกับเขาจริงๆ ว่ามันได้โทรคุยกับผอ.ป่าไม้หก แล้วผอ.ป่าไม้หกนี้ได้บอกว่าทนายสมเกียรติภาษาวิจี มาให้ถ้อยคำ แล้วก็พาดพิงไปว่าที่ถูกร้องเรียนเนี่ยคนที่ร้องเรียนเป็นสมุนของไอ้พวยกับไอ้พวยเนี่ยเคยมีปัญหากันมาก่อนพวกนี้ก็เลยไอ้เหมือนกับไอ้พวยส่งพวกนี้มาให้ร้องเรียนเพื่อกลั่นแกล้ง ไอ้ขาหมูยืนยันแชทยืนยันยืนยันจนใหม่ชาละวันมาออกโพสต์ พอไอ้พวยมันไปถามเจ้าหน้าที่เขาบอกไม่มีไม่เคยรู้เรื่องนี้ไม่ได้คุย คนที่มาที่นี่มีใครมีใครบ้างแต่ไม่มีทนายสมเกียรติภาษาวิตีมาอันนั้นไม่มี มันถึงได้เป็นประเด็นมาจนใหม่ชาละวันต้องเอามาพิสูจน์ว่าผมไม่ได้เมคขึ้นเองฉันไม่ได้เมคขึ้นเอง แต่ไอ้ขาหมูมันยืนยันก็ถึงต้องเอาแชทออกมา ไอ้ขาหมูก็ไปยืนยันกับบุมน้อยแต่ต้องถามบุมน้อยกับใบชาละวันเขาบอกว่าเขาคุยกับผอ.เขาโทรคุยกับใครเขาอัดเสียงไว้หมด คุณได้ยินเสียงเขาโทรคุยกับผอ.จริงๆไหมได้เอาเสียงออกมาเปิดอย่างนั้นจริงๆไหม นี่แหละค่ะดิฉันถึงบอกว่ามันเชื่อถือไม่ได้เพราะการกระทำ ต่างๆที่ผ่านมา เขาใช้วิธีทางกำกวม เอาเสียงมายืนยันแต่ไอ้ที่พูดอ่ะ สิบห้าเดือนหน้าเดือนไหน น่าจะออกอะไรน่าจะออก มันคืออะไรที่น่าจะออกสิบห้าเดือนหน้า เดือนหน้าเดือนหน้าไหนคุยกันเมื่อไหร่ มันไม่มีความชัดเจนเลย แต่ปล่อยให้คนที่ฟังแล้วมโนไปเองเอ้ยเนี่ยของแท้ของแท้ปยานอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้กินผมหรอกมึงนั่นแหละไม่ได้กินกูหรอกกระจอก คนที่มีสันดานมิจแล้วโดนจับได้หลายครั้งแล้วเนี่ยนะคะ ทำอะไรถ้ามันไม่เคลียร์จริงๆคนเขาไม่เชื่อหรอก
ก็ไปดำเนินการนะพี่
อ๋อดำเนินการใช่ไหมครับ
ว่าว่าจะแจ้งความหรือจะปักป้ายตรวจยึดหรือจะยังไงครับ
เจาะรายละเอียดตรงวรรคนี้นะคะดูความลังเลไม่แน่ใจของเจ้าหน้าที่ พวกผม ก็ไปดำเนินการแล้วครับว่าจะแจ้งความหรือปักป้ายยังไง เขาบอกว่าเขาไปดำเนินการแล้ว แต่ว่าจะ ตกลงไปดำเนินการแล้วทำไมถึงว่าจะถ้าคุณไปดำเนินการแจ้งความไปแล้วมันก็คือพวกผมได้ดำเนินการแจ้งความไปแล้วครับ นี่คือประโยคที่ควรพูดพวกผมก็ไปดำเนินการแล้วครับว่าจะแจ้งความ คำว่าว่าจะคือยังไม่ได้แจ้งความ ว่าจะแจ้งความหรือปักป้ายนั่นก็คือหรือว่าจะปักป้ายนั่นนั่นคือในอนาคตณจุดนี้ ยังไม่มีการทำ แล้วยังไม่ได้ ตัดสินใจ ใช้คำว่าว่าจะ ยังถ้าสมมุตินะคะมีการตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวพวกสิ่งที่ต้องพูดก็คือเดี๋ยวพวกผมจะไปดำเนินการครับมีมติออกมาแล้วว่าให้ไปแจ้งความ แต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้จังหวะยังไม่ว่างหรืออะไรก็ว่าไป พวกผมก็ไปดำเนินการแล้วครับว่าจะแจ้งความฟังตรงนี้กันดีๆค่ะและฟังความอึกอักของเจ้าหน้าที่ เหมือนเจ้าหน้าที่เกรงใจแล้วก็ไม่กล้าตัดรอนนะคะ เขาคงตามประชิดติดแล้วก็มี เหมือนมีลับลมคมในอะไรกันในขณะที่ดิฉันร้องเรียนไอไหลเนี่ยอย่างที่บอก ร้องเรียนไปแล้ว ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการไป ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ทำไม่ต่อเรื่องก็ ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคะจะให้ไปตามจิกอย่างนี้อยู่ตลอดคงไม่ทำ เพราะเจ้าหน้าที่คุณเป็นข้าราชการ คุณส่งเรื่องมาแล้วว่าพบการกระทำผิดแต่คุณไม่ติดตามต่อมันก็คือคุณบกพร่องต่อหน้าที่ ฉันก็จะรอดูฉันมีหนังสือจดหมายที่คุณบอกว่าเนี่ยมีการกระทำผิด แล้วถ้ามันไม่มีการติดตามต่อส่วนที่ฉันทำได้ฉันอาจจะร้องเรียนเข้าไปว่า ทำไมเรื่องนี้มีการกระทำผิดแล้ว ไม่เห็นมีการ ไปอะไรต่อเลยไม่มีการสืบสวนสอบสวนถึงไปแจ้งความไปแล้วคุณเรียกใครเข้ามาสอบบ้างไหมหลักฐานมันก็มีว่าควรจะเรียกใครเข้ามาสอบได้ทำหรือยัง นั่นแหละค่ะ ถ้าดิฉันจะทำดิฉันจะทำแบบนี้จะไม่ไม่ตามจิกเพราะดิฉันถือว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันฉันได้ทำหน้าที่พลเมืองของฉันแล้วเจ้าหน้าที่รัฐของรัฐเนี่ยได้ทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ข้าราชการหรือยัง แต่ดูเจ้าหน้าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริงเจ้าหน้าที่คนนี้ดูเกรงใจ และคำพูดมาเลยสะสม พวกผมได้ไปดำเนินการแล้วครับว่าจะแจ้งความหรือยังไง ถ้าคุณไปดำเนินการแล้วหมายถึงคุณไปดำเนินการแจ้งความแล้วทำไม ได้เดินไปดำเนินการแล้วถึง พูดในเรื่องของอนาคตว่าจะไปแจ้ง ตกลงได้แจ้งหรือไม่แจ้งได้ดำเนินการหรือไม่ดำเนินการ คนพวกนี้ก็เอาเสียงออกมาแล้วก็เป็นหัวเราะคิกคิกคักคักเดี๋ยวเรารอดูวันที่สิบห้าค่ะสิบห้าเดือนหน้าถ้าไม่มีอะไร ไอ้นี่ก็จะเงียบไปหรือไม่ก็ออกมาบอกว่าก็เจ้าหน้าที่ เขาไม่ว่างเขาติดนั่นติดนี่มันก็จะมีลักษณะแบบนี้อีก วนไปเรื่อยๆค่ะ ได้คอนเทนต์ไป แปลงสองได้คอนเทนต์ไป